ด้านหลังนี่
ทยอยใส่นะครับ ทยอยใส่ ทยอยใส่ครับ ทยอยใส่
มาแล้วนะครับ
แล้วก็
ขบวนของพระเดินออกมาแล้วนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อยู่ที่บริเวณขอบฟุตบาทนะฮะ ขอบปูนเลยนะฮะ นิมนต์พระคุณเจ้ารับบาตร
พระคุณเจ้าด้วย นิมนต์รับบาตรเนี่ยครับ ขออภัยครับ ท่านเดินชิดๆ กันหน่อยนะ เดี๋ยว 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 ครับ โอ้ เป็นการทำบุญใหญ่มากนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ กับสายทานศรัทธานะครับ จากหลายๆ ทุกท่านนะฮะ ที่เดินทางมาร่วมทำบุญนะครับ ตักบาตรเนื่องในโครงการพิธียกช่อฟ้านะครับ ที่วัดป่าทุ่งพญาหารนะครับ ในวันนี้นะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ สาธุครับ ค่อยๆ ค่อยๆ ใส่นะครับ ไม่ต้องแย่งกันใส่ครับ พระท่านมามากอยู่พอสมควรนะ พระที่นี่ก็จะเป็นพระสายปฏิบัตินะครับ วิปัสสนากรรมฐานนะครับ คือการใส่บาตรของพระปฏิบัติเนี่ยนะ จะมีอานิสงส์มากนะครับ เพราะว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นหนทางที่นำไปสู่หนทางแห่งการดับทุกข์นะครับ แล้วก็การใส่บาตรใส่พระปฏิบัติเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ใช่หาได้ง่าย ๆ นะครับ ถ้าที่จะมาเยอะได้ขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ ที่ทุกๆ ท่านได้เดินทางมาที่วัดป่าทุ่งพญาหารในวันนี้นะครับ ครับ ก็ค่อยๆ ทยอยใส่ <laughs> ค่อยๆ ทยอยใส่ไปนะครับ ไม่ต้องรีบฮะ ได้ นะครับ อาจารย์ด้านหลังรบกวนเดินนิดนึงครับ น้องๆ น้องๆ ทหารเดิน ทำเป็นช่วงๆ นะ ช่วงๆ ช่วงๆ แบ่งกันตามระยะช่องไฟนะ จะหนึ่งคนหรือสองคนก็ได้ ไม่เป็นไร จะหนึ่งคนหรือสองคนก็ได้ วันนี้เรามาทำบุญร่วมกันนะ มาทำบุญร่วมกัน อนุโมทนาบุญกับทุกนายด้วย โอเค นะครับ สำหรับ แบตพอไหมเนี่ยพอเนาะ โอเค ตรงนี้น่าจะชัดกว่า ตรงนี้น่าจะชัดกว่านะครับ
ขอสอบถามครับ
ครับผม
โรงทานอยู่ตรงไหนครับ
ด้านนี้ครับ โรงทานเดินตรงไปเลยฮะ เดินตรงไปที่เป็นซุ้มเมทัลชีทนะครับ
จะเอา
อ๋อ ได้ฮะ มีชื่อไว้หรือยังฮะ
เขามาจองไว้รอแล้วครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวลองเดินหาดูนะ มันจะมีโต๊ะที่ติดป้ายชื่อไว้นะครับ ก็
โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะโม เทส นะโม เทส โอเค
เรียบร้อยดีครับ ผมขอเก็บภาพไว้ข้างหลังนะครับ โอ้ เป็นภาพที่งดงามมากครับ เป็นภาพที่งดงามมากนะครับ บุญเป็นชื่อของความสุข เมื่อเรามีความสุข เพราะฉะนั้นบุญกับความสุขเป็นเรื่องเดียวกัน การที่เรามาทำบุญส่งผลให้เรามีความสุข เพราะฉะนั้นเราจึงมีความปรารถนาที่จะมาทำบุญ เพราะทำบุญแล้วมีความสุขครับ นะครับ การทำบุญมันไม่ได้บ่อย ถ้าหากว่าเราทำบุญกับพระปฏิบัติ เพราะพระปฏิบัติท่านมีหนทางที่จะแสวงหาหนทางดับทุกข์ การที่เราทำบุญกับพระปฏิบัติไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนั้นวันนี้ถือเป็นโอกาสดีที่ทุกท่านได้เดินทางมาที่วัดป่าทุ่งพญาหาญในวันนี้ครับ เป็นภาพที่งดงาม ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ กองบริการมีคนไหมครับตอนนี้ เดี๋ยวผมเก็บภาพแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปที่กองบริการ เดี๋ยวผมขอหยุดกล้องเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ